คำเตือนก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับผมสวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงต้นฤดูหนาว ผัก หรือสมุนไพรทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มโรยลาเนาะพี่น้องเนาะตามฤดูกาลของเพิ่น วันนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาเก็บ สมุนไพร ที่เอาไว้บำรุงร่างกายท่านชายอะไรพี่น้อง ถ้าเราปล่อยไว้มันก็สิเหี่ยวแห้งตายไปตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือผักขมนะพี่น้องเด้อ ที่สิช่วยบำรุงร่างกายท่านชายท่านหญิงได้อย่างดีพี่น้องนี่คือผักขมนี่นี่พี่น้องเนี่ย สรรพคุณเพิ่นมีประโยชน์มากมายพี่น้องแต่คนยังบ่รู้เนาะพี่น้องว่าประโยชน์ของเพิ่นมันมีอย่างแน่ นี่คือดอกของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ดอกของเพิ่นเพิ่นกำลังสิร่วง เพราะอย่างเพิ่นแก่จัดเลยพี่น้อง และเพิ่นก็สิแพร่พันธุ์ต่อไปปีหน้าพี่น้องเอ้ยประโยชน์เพิ่นมีมากมายเลยผมสิเล่าให้พี่ ให้น้องฟังว่าประโยชน์เพิ่นมีอย่างแน่มาว่าแล้วก็มาหา ขุดเอาฮากเพิ่นซะก่อนพี่น้อง ก่อนเพิ่นสิเหี่ยวแห้งก่อนเพิ่นสิสลายไปเนาะพี่น้องเนาะ พอถึงฤดูกาลแล้วเพิ่นก็ตายไปแห้งไปเฮาก็หาเก็บบ่ได้พี่น้อง เฮาก็มาเอาตอนเพิ่นยังบ่ทันได้ตายตอนเพิ่นยังบ่ทันได้สลายนะพี่น้องเนาะว่าแล้วก็ มามาขุดนำกันพี่น้องบ่บ่ ฮากผักขมเพิ่นมีประโยชน์อย่างแน่ ผมว่าแล้วก็ ขุดเลยพี่น้อง ก่อนที่เพิ่นสิ เหี่ยวแห้งตายพี่น้องนี่ ได้แล้วพี่น้อง หนึ่งนะพี่น้องนะ หนึ่งต้น แล้วก็ ต้นที่สองพี่น้อง ห้าคนโมใหญ่ปันไดพี่น้องเลย นี่ สอง เอาส่วนนี้เลยพี่น้องเฮ็ดยาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนห้าของเพิ่นนี่ แล้วก็มาตัวนี้พี่น้อง ต้นนี้ต้นใหญ่พี่น้องนี่ ดึงขึ้นขึ้นหมดแล้วพี่น้อง ผมดึงมันก่อนนะ ขาดพี่น้องเลย เนี่ยเพิ่นขาดพี่น้องขุดเอา ช่วงนี้มันเป็น หน้าแรงเลยพี่น้อง นี่นี่ หน้าแรงเลยเพิ่นสิตายพี่น้องเลย นะครับเอาเอาช่วงนี้พี่น้องเลย นี่พี่น้อง เออนี่ก็ได้พี่น้อง โมใหญ่ตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้พี่น้อง ก็ป้าไว้มันก็แห้ง เหี่ยวตายพี่น้องเลย พี่น้อง ครับ ว่าได้มาแล้วก็ล้างน้ำเลยพี่น้อง ล้างให้อย่างเพื่อมัน ให้มันสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเฮาสิได้อัน เอาไปดองเหล้า แล้วเฮาจะบ่ได้ล้างอีกพี่น้องเอ้ย หลังจากล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้อง หากของผักขมนี่ ผักขมน้ำผักขมใหญ่ เพิ่นมีประโยชน์มากมายพี่น้อง ประโยชน์ของเพิ่นเท่ากับโสมเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นสิซอยบำรุงกำลังท่านหญิงท่านชายอะไรพี่น้อง เมื่อเราได้มาแล้วเราเอาไปล้างน้ำเลยพี่น้องเด้อนี่ครับผม ล้างน้ำแล้วตากแห้งพี่น้องล้างน้ำแล้วตากแห้ง แล้วเอาไปดองเหล้า ซอยบำรุงกำลัง บำรุงสายตา ป้องกันบ่ให้เป็นโรคหัวใจ ป้องกันโรคกระดูกพรุน แล้วก็ป้องกันมะเร็งพี่น้องเออ หรือท่านจะเอาไปใส่กับยาตัวอื่นก็ได้พี่น้องไปบวกกับยาตัวอื่นนะพี่น้องเด้อเอาไปดองกับ มากระทืบโลง หรือท่านจะเอาไปดองกับ กำลังเสือโคร่ง หรือท่านจะเอาไปใส่กับ รากอันตำยานตัวผู้ตัวเมียได้พี่น้องซอยบำรุงเสริมสร้างพละกำลัง ซอยป้องกันบ่ให้โรคกระดูกพรุนนะพี่น้องเด้อ ให้เป็นฤทธิ์ดวงจมูกฤทธิ์ดวงลำไส้ก็สามารถต้มกินได้พี่น้องซอยซอยบำรุง ร่างกายยังไปรักษาฤทธิ์ดวงของท่านได้ดีพี่น้องเออ ประโยชน์ ของฮากผักขมเนี่ยเพิ่นมีมากมายพี่น้องเออ สรรพคุณเพิ่นเท่ากับโสมเด้อพี่น้องเด้อสรรพคุณของเพิ่น แม่นไผเห็นแล้วก็หาอยู่หากินลองเบิ่งพี่น้อง หามาดองเหล้าลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเวลาดองดองไหนใดดองใส่เหล้าขาวประมาณส่ำนี้ก็ได้พี่น้องตัวขวดนึง แต่ว่าท่านต้องตากให้มันแห้งก่อนนะพี่น้องเด้อแห้งสนิทแต่ท่านจะมาดองเอาไปบวกกับยาตัวที่ผมบอกนั่นละจักสองสามอย่าง มันจะคุณภาพมันก็จะเริ่มดีขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาไปดองแล้วกินกินได้ใดกินจักมื้อละเป๊กพี่น้องก่อนท่านสินอน กินมื้อละเป๊กก่อนสินอนนะพี่น้องเด้อ ดองไปประมาณจักเจ็ดมื้อถึงสิบมื้อเริ่มกินได้พี่น้องเอ้ยจะซอยบำรุงสายตาบ่ให้สายตาเฮาเสื่อมเร็วป้องกันโรคกระดูกพรุนพี่น้องเอ้ย เสริมสร้างพละกำลังมันมันเพิ่นเพิ่นยังอันสามารถอันอนุมูลอิสระ ซอยเสริมสร้างพละกำลังให้เฮาแข็งแรงขึ้นเด้อพี่น้องเด้อนี่คือประโยชน์ของผักขมหนามพี่น้องเอ้ย ท่านหูจักแล้วก็หาอยู่หากินแล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ยกินแล้วก็ให้ท่านอยู่ดีมีแห้งให้ท่านแข็งแรงขึ้น ขออย่าให้เมื่อยอย่าให้ล้า กินแล้วก็ ก่อนท่านจะกินก็ศึกษาเบิ่งดีๆบางคนก็แพ้สมุนไพรบางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะก่อนสิกินสิใส่ก็ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอจบครับผมขอขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณครับ